เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมกขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
เปิดบ้านการเกษตร รายการที่นำเสนอทุกเรื่องราว ในแง่มุมภาคการเกษตร ก้าวทันสถานการณ์เกษตร พูดคุยกับผู้รู้ และปราชญ์ชาวบ้าน แนะแนวทางการทำธุรกิจเกษตร และรู้ลึกรู้จริง ในแวดวงเกษตรไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่รักค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดบ้านการเกษตรค่ะเราพบกันนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกาวันนี้ดิฉันธัญวรรณศรีวาจนะรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศโดยรอบนะคะที่คุณฟังทุกท่านนะคะก็หลายวันที่ผ่านมาค่ะมีคนก็ยังรู้สึกว่าการทำงานในแต่ละวันค่อนข้างจะเริ่มต้นอย่างช้าๆนะคะเพราะว่าเราได้ผ่านวันหยุดหลายวันติดต่อกันมาแต่ในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเราชาวพุทธค่ะก็อยู่ในช่วงเทศกาลของที่เรียกว่าช่วงเข้าพรรษาเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะความเบิกบานอิ่มเอิบในบุญก็คงมีเกิดขึ้นทุกวันได้ค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะบรรยากาศของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั่วทุกวิทยาเขตค่ะวันนี้เรามีกิจกรรมสำคัญที่เกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือวันนี้จะเป็นการเชิญชวนนะคะชาวเกษตรศาสตร์ไปร่วมกันค่ะใช้สิทธิ์เลือกกรรมการสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมกันทุกวิทยาเขตนะคะตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนกระทั่งถึง 15 นาฬิกาโดยไม่มีพักเที่ยงค่ะซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะในแต่ละพื้นที่นะคะก็จะต้องยึดถือระบบของการที่จะมีลักษณะของการดูแลสุขอนามัยในช่วงโควิด -19 ด้วยนะคะมีการสวมหน้ากากมีเจลล้างมือให้แล้วก็ทุกท่านจะต้องอยู่ในระยะห่างที่เป็น Social Distancing ด้วยซึ่งวันนี้นะคะประเภทคณาจารย์ประจำจะเลือกได้3หมายเลขค่ะส่วนประเภทพนักงานมหาวิทยาลัยสายสนับสนุนก็จะเลือกได้1หมายเลขนะคะซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีๆค่ะที่เราจะได้ร่วมกันใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะพร้อมกันทุกวิทยาเขตตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาไม่มีพักเที่ยงค่ะตอนนี้บรรยากาศในช่วงเช้านะคะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตนะคะที่บางเขนตอนนี้ก็เรามีหน่วยเลือกตั้งยังคึกคักกันอยู่นะคะที่อาคารสารนิเทศ50ปีค่ะตอนนี้ถ้าเกิดใครที่อยู่บริเวณไหนนะคะได้ยินสัญญาณนึกได้ค่ะก็รับฟังรายการแล้วก็ยังคงมีเวลานะคะไปเลือกตั้งกันค่ะ คุณผู้ฟังคะกลับมาถึงเรื่องราวที่น่าสนใจในส่วนของพี่น้องเกษตรนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้นะคะเรื่องราวปากท้องของพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดนั้นยังคงต้องได้รับการเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือแก้ไขรวมทั้งเรื่องราวของการมีพลังสนับสนุนด้วยค่ะตอนนี้นะคะนางสาวทัศนีเมืองแก้วท่านรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะหรือสสก.ได้เปิดเผยว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นนะคะได้มีการจัดงบค่ะที่เรียกว่างบประมาณประจำปี 2564 เบื้องต้นรวม 113,980 ล้านบาทค่ะเพื่อที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติรวม 5 ด้านซึ่ง 5 ด้านนี้นะคะจะประกอบไปด้วย 1. การสร้างความสามารถในการแข่งขันจำนวน 31,867.60 ล้านบาทค่ะเป็นโครงการที่ขับเคลื่อนแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะคะทางด้านการเกษตรอันได้แก่การส่งเสริมการพัฒนาค่ะเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นพัฒนาเกษตรปลอดภัยพัฒนาเกษตรชีวภาพเกษตรแปรรูปการส่งเสริมพัฒนาเกษตรอัจฉริยะรวมทั้งส่งเสริมในเรื่องของการจัดระบบนิเวศเกษตรรวมทั้งโครงการภายใต้แผนแม่บทอื่นๆนะคะอาทิการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรการพัฒนาระบบการให้บริการเชื่อมโยงทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ NSW และพัฒนา SME ด้วย 2 ก็คือการสร้างโอกาสและก็ความเสมอภาคทางสังคมอันนี้จำนวน 3,207.25 ล้านบาทได้แก่บริหารจัดการที่ดินทำกินแก่เกษตรกรรายย่อยนะคะมีโครงการศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพเรื่องราวของที่ดินแล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องที่เรียกว่า Smart Farmer แล้วก็มีการส่งเสริมพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรมีการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตยกระดับศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนการสร้างผู้ประกอบการเพื่อให้บริการทางการเกษตรชุมชนและพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร 3 นั่นก็คือการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตค่ะที่เน้นว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งใช้เงินถึงจำนวน 78,521.44 ล้านบาทนะคะได้แก่การพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำระบบกระจายน้ำแล้วก็เชื่อมโยงการวางระบบเครือข่ายน้ำลุ่มน้ำนะคะทั้งในและนอกเขตชลประทานปรับปรุงทางน้ำแล้วก็ทางผ่านน้ำพื้นที่รับน้ำนองค่ะรวมทั้งการวางระบบป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบบำรุงรักษางานชลประทานเพื่อส่งน้ำแล้วก็ระบายน้ำค่ะ 4 ก็คือการสร้างการปรับสมดุลแล้วก็การพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐจำนวน 43.78 ล้านบาท ได้แก่พัฒนาระบบฐานข้อมูลการเกษตร ผ่านศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาตินะคะ 5 ก็คือด้านความมั่นคงค่ะจำนวน 340.63 ล้านบาท ได้แก่โครงการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าว แล้วก็การค้ามนุษย์ด้านการประมง โครงการป้องกันแก้ปัญหาการทำผิดเรื่องราวของประมงผิดกฎหมาย โครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงโครงการพัฒนาเศรษฐกิจและก็ส่งเสริมศักยภาพ พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ค่ะงบประมาณขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เบื้องต้นก็จะรวมอยู่ที่ 113,980 ล้านบาทนะคะ ซึ่งดังกล่าวนี้ก็ตอนนี้บรรจุในร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถือว่านี่แหละค่ะเป็นสิ่งสนับสนุนที่สำคัญที่จะทำให้ในทุกโครงการทุกภาคส่วน แล้วก็การทำงานของพี่น้องเกษตรกรนั้นนะคะ สามารถจะเดินหน้าได้ทั่วถึงค่ะ ไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกร เป็นชาวสวน เป็นชาวประมง ในด้านใดก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้เราได้มีกำลังในการจัดสรรเพื่อที่จะช่วยทำให้การทำงานในภาคของการเกษตรนั้นมีความมั่นคงยั่งยืนขึ้นค่ะ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงเกษตรกำลังทำเกิดขึ้น นั่นก็คือเรื่องราวของการที่จะชูโปรเจกต์ที่เรียกว่า Agri Bridge Idol นะคะ เป็นการปั้นเกษตรกรค่ะ ให้เป็นนักธุรกิจ ซึ่งนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้มีการเปิดเผยค่ะ หลังจากที่เปิดการอบรมโครงการพัฒนา Smart Farmer ผู้ประกอบการต้นแบบ เพื่อที่จะยกระดับเกษตรกรนั้นเป็นผู้ประกอบการเกษตรชั้นนำ ที่เรียกว่า Agri Bridge Idol Development Project นะคะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นมีนโยบายในการพัฒนาเกษตรกรให้มีแนวคิดการเป็นผู้ประกอบการเกษตร สนับสนุนนะคะในการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เพิ่มคุณภาพการผลิต โดยใช้ระบบการนำตลาด คือใช้ระบบการตลาดนำการผลิตค่ะ มีการเพิ่มช่องทางในการขายให้กับผู้ผลิตสินค้าเกษตรในรูปแบบทั่วไป แล้วก็การทำตลาดแบบออนไลน์ ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน แล้วก็การเพิ่มทักษะแก่เกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการเกษตรที่มีคุณภาพ จึงเป็นเรื่องที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญ โดยเกษตรกรนั้นจะต้องสามารถปรับเปลี่ยนวิธีคิดค่ะ จากทำมากได้น้อยเป็นทำน้อยได้มาก เปลี่ยนแปลงจากการเกษตรแบบดั้งเดิมไปสู่การเกษตรสมัยใหม่นะคะ แล้วก็เน้นการบริหารจัดการและก็เทคโนโลยีที่เรียกว่า Smart Farming และการเกษตรแม่นยำสูง ซึ่งโดยการนำเอาระบบ ICT เข้ามาช่วย แล้วก็มีการใช้วิทยาการ ความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรม การวิจัย และพัฒนา รวมทั้งเกษตรกรจะต้องรู้จักการรวมกันเป็นกลุ่มและเครือข่ายค่ะ เพื่อสร้างความแข็งแรงในระบบธุรกิจการเกษตร ซึ่งกระทรวงเกษตรนั้นโดยกรมส่งเสริมการเกษตร จึงได้จัดการอบรมในครั้งนี้ค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมและก็พัฒนาเกษตรกรนะคะ ให้มีแนวคิดการเป็นผู้ประกอบการเกษตร เพื่อที่จะสร้างแล้วก็พัฒนาผู้ประกอบการเกษตรต้นแบบ รวมทั้งสนับสนุนและสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรรายอื่น อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมโยงนะคะ ในส่วนของเครือข่ายผู้ประกอบการเกษตรต้นแบบ เพื่อที่จะสร้างพื้นฐานในการพัฒนาการประกอบการเกษตรสมัยใหม่ ทีนี้ทางด้านกระทรวงเกษตรค่ะ ก็พร้อมที่จะส่งเสริมรวมถึงพัฒนาเกษตรกรไทยนะคะ เพื่อที่จะรองรับเกษตร 4.0 อีกทั้งยังมุ่งพัฒนาในเรื่องราวของสินค้าทางการเกษตรให้เป็น Smart Production ที่จะต้องมีการพัฒนาคุณภาพให้สูง มีความปลอดภัย สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ นอกจากนี้ค่ะ ยังต้องพัฒนามาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร ตามมาตรฐานการรับรองทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เพื่อที่จะยกระดับสู่การส่งออก สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค รองรับการเป็นครัวของโลกในอนาคต ซึ่งจะทำให้สามารถยกระดับรายได้ แล้วก็คุณภาพชีวิตนะคะ ที่ดีของพี่น้องเกษตรกร แล้วก็สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือทางด้านนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับโครงการพัฒนา Smart Farmer ผู้ประกอบการต้นแบบ เพื่อยกระดับเกษตรกรเป็นผู้ประกอบการเกษตรชั้นนำหรือ AgriBiz Idol Development Project นั้นนะคะ เรารับสมัครจากเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีแผนในการทำธุรกิจ แล้วก็อยากที่จะพัฒนาสินค้าเกษตรจากทั่วประเทศ มีการคัดเลือกนะคะ เหลือจำนวน 80 คน แบ่งกลุ่มเกษตรกรออกเป็น 8 กลุ่มค่ะ ผู้ประกอบการเกษตรได้แก่เกษตรวิถีอินทรีย์ วิสาหกิจชุมชน เกษตรแปรรูปเพิ่มมูลค่า เกษตรท่องเที่ยว เกษตรไฮเทค เกษตรอุตสาหกรรม เกษตรแปลงใหญ่และบริการเกษตร จะเข้ารับการอบรมจากทีมวิทยากรชั้นนำ โค้ชอากิบิช และก็มี mentor พี่เลี้ยงมากประสบการณ์ในแต่ละด้าน เกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการเกษตร ก็จะคอยสนับสนุนนะคะ ให้ทีมเกษตรกร AgriBiz Idol นั้น เพื่อให้เกษตรกรได้เข้าสู่กระบวนการพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบค่ะ เน้นแผนธุรกิจเกษตรที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถสร้างมูลค่าสินค้าทางการเกษตรของตนเองที่มีอยู่นะคะ หรือว่าต่อยอดการบริหารจัดการกิจการและการตลาดสินค้าเกษตรได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการมุ่งหวังให้ AgriBiz Idol นั้นสามารถช่วยสร้างแรงจูงใจ ให้กับเกษตรกรรายอื่นๆ ที่อยากพัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการเกษตร แล้วก็ก้าวสู่การเป็นนักธุรกิจเกษตร ให้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ประกอบการเกษตรค่ะ เพื่อที่จะสร้างพื้นฐานในการพัฒนาการประกอบการเกษตรสมัยใหม่นะคะ ที่มีการเชื่อมโยงแล้วก็ใช้ประโยชน์จากข้อมูลนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยอีกด้วย ซึ่งอันนี้ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่น่าจะใกล้ตัวที่สุด แล้วก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ที่เราเกิดสถานการณ์โควิด-19 เกิดขึ้น ทำให้เราเห็นถึงปัญหาค่ะ ปัญหาในเรื่องราวของการที่พี่น้องภาคเกษตรกรนั้นมีในส่วนของสินค้านะคะ ในส่วนของผลผลิตทางการเกษตรที่เราพัฒนามาถึงจุดที่ออกดอกออกผลสวยงาม แต่เราไม่สามารถที่จะนำไปขายได้ เพราะฉะนั้นการที่ผู้ประกอบการทุกท่านให้ความสำคัญให้ความสนใจถึงเรื่องราวของการตลาด อันนี้แหละค่ะจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เห็นว่าการต่อยอดในกระบวนการวัฏจักรของการค้าขาย ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำนั้นไปสู่ปลายน้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบได้ เพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นสิ่งที่ในช่วงนี้นะคะ เราอาจจะต้องมาต่อยอดเรื่องราวของการนำนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดหรือคุณผู้ฟังท่านใดที่กำลังสับสนกำลังรู้สึกว่าหาทางออกให้กับผลผลิตให้กับพืชผลทางการเกษตรของท่านไม่ได้นะคะ ตอนนี้ค่ะเรื่องราวเหล่านี้มีผู้ช่วยแล้วนะคะ สามารถติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ซึ่งเรื่องราวของการเป็น Smart Farmer นั้น เรามีการส่งเสริมพัฒนากันมาหลายปีด้วยกันแล้วนะคะ ในความเป็นภูมิปัญญาของไทยเราจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดทุกท่านได้ตื่นตัวขึ้นมากับกระแสหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการที่เราถูกถอดถอนนะคะ เรื่องราวของกะทิค่ะ ออกจากเชลฟ์ที่ขายของที่ต่างประเทศ แล้วก็ตีมูลค่าเรื่องราวของการที่ลิงนะคะ ของเรานะคะ ได้โดนถูกทำร้ายอะไรก็แล้วแต่ การเถียงกัน การทะเลาะกัน ใช้วิธีการ หาเหตุผลมายืนยันกัน อาจจะยังไม่เพียงพอเท่าการพัฒนา แล้วก็การชี้ให้เห็นถึงคุณภาพทุกจุดในการที่เราสร้างสรรค์ผลงานผลผลิตเกิดขึ้นมา มีที่มาที่ไปมีภูมิปัญญาอย่างไร เหล่านี้นะคะในการช่วยกันตีประโคมข่าวเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่ปลุกกระแสทำให้ต่างชาติถึงกับต้องหยุดในการที่จะเสนอข่าวต่างๆในมุมที่ไม่ดีต่อกะทิแล้วก็ลิงของประเทศไทยได้ ตอนนี้ได้ข่าวมาว่ายังคงจะมีกระแสเกิดขึ้นอีกหลายผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็อ้างว่าในส่วนของการถอดถอนครั้งนี้กระทบเรื่องราวใหญ่โตนั่นก็คือการไม่ เคารพต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกกำลังให้การสนับสนุน อันนี้พี่น้องเกษตรกรถ้าได้ยินข่าวนี้อาจจะเป็นข้อดีค่ะ ที่ถึงเวลาแล้วที่ท่านอาจจะต้องสร้างมาตรฐานในการที่จะผลิตสินค้าของท่านเองให้ได้มาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมจริงๆแล้วดิฉันโดยส่วนตัวสนับสนุนนะคะ เพราะว่าการที่เรามีภาคเกษตรอินทรีย์ตอนนี้ค่อนข้างอย่างน้อยค่ะ ทำให้มูลค่าของสินค้าที่เกิดขึ้นนั้นมีราคาค่อนข้างสูง การลงทุนอะไรแต่ละภาคส่วนก็สูงขึ้น เพราะฉะนั้นการที่หลายๆมีการปลดล็อกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการไม่อนุญาตให้มีการใช้สารฆ่าแมลงบางประเภทแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้การฟื้นฟูในแต่ละจุดนั้นค่อยๆคลี่คลายไป เพราะฉะนั้นทิศทางของโลกเขากำลังต้องการเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะฉะนั้น การเริ่มต้นจิตสำนึกก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดกระแสการสร้างมาตรฐานสินค้าเกษตรได้อย่างยั่งยืน ก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะที่ตอนนี้กำลัง เรียกได้ว่าใน บ้านของแต่ละพื้นที่ของคนไทยนะคะ เรื่องราวของหอมกระเทียมเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็น วัตถุดิบที่สำคัญในการที่เราจะใช้ในการทำอาหาร และเวลาเราพูดถึงหอมแดง พูดถึงกระเทียมเราจะนึกถึงจังหวัดจังหวัดหนึ่ง นั่นก็คือศรีสะเกษ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ถือว่าของดีจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ หอมแดงกับกระเทียมไทยนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า GI เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวศรีสะเกษค่ะ เนื่องจากหอมแดงและกระเทียมของจังหวัดศรีสะเกษนั้นมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติที่โดดเด่นนะคะ แตกต่างจากสินค้าประเภทเดียวกันที่มาจากแหล่งที่อื่นนะคะ โดยหอมแดงนั้นจะมีเปลือกแห้งมันสีแดงเข้มปนม่วง หัวมีลักษณะกลมกลิ่นหอมอร่อยเป็นเอกลักษณ์ ส่วนกระเทียมนั้นมีเปลือกนอกสีขาวแกมม่วงนะคะ เปลือกบาง หัวแน่นกลิ่นฉุนค่ะ รสเผ็ดร้อน สามารถเก็บไว้ได้นานโดยไม่ฝ่อ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีสินค้าที่ขึ้นทะเบียน GI นะคะ รวม 126 รายการจาก 76 จังหวัด โดยที่ผ่านมาสินค้า GI นั้นสร้างมูลค่าทางการตลาดให้กับชุมชนท้องถิ่นได้แล้วกว่า 5,300 ล้านบาท สำหรับประชาชนที่ต้องการเลือกซื้อสินค้า GI ค่ะ สามารถเข้าไปเลือกและชมสินค้าได้ที่ Facebook Fanpage ที่เขียนว่า GI Thailand นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยผลักดันสินค้าของท้องถิ่นที่มีคุณภาพไปสู่ตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศต่อไป เห็นไหมคะ ตัวนี้แหละค่ะเป็นตัวที่ชี้วัดถึงเรื่องราวว่าเมื่อเราได้มีการลงทะเบียนแล้วสินค้าตัวนี้นะคะ สามารถที่จะนำไปขายจากในประเทศไปขายเข้าในแต่ละประเทศที่ยอมรับในมาตรฐาน GI ตัวนี้ ซึ่งดิฉันก็พยายามย้ำเสมอว่าที่ผ่านมาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอาจจะเห็นเรื่องราวที่เราได้พูดคุยค่ะ กับท่านผู้ใหญ่หลายท่านในกระทรวงพาณิชย์ก็ดีนะคะ หรือหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะที่สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมถึงการสร้างมาตรฐานให้กับผู้ประกอบการ ถือได้ว่าตอนนี้เวลาที่เราจะซื้อสินค้าเหมือนที่ผ่านมาค่ะ ใน อดีตกาลและคนไทยจะคุ้นชินกับผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองตัวอย่างอย่างเช่นอย.เมื่อเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเราจะถามกันว่ามีอย.ไหม ได้รับการรับรองหรือเปล่า อันนี้คือการรับรองในประเทศเรา แต่ถ้าเป็นการส่งออกในต่างประเทศ มาตรฐานในแต่ละมาตรฐานที่เราได้รับการผลักดันหน่วยงานภาครัฐ ที่เรียกว่าไปจดทะเบียนให้ในต่างประเทศ เราอาจจะไม่สามารถยังไม่เข้าถึงในทุกประเทศได้ แต่ก็เป็นโอกาสดีที่เป็นการเริ่มต้นค่ะ ที่นำมาตรฐาน GI เหล่านี้ไปฝากวางไว้ในแต่ละประเทศได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเรื่องราวของการที่หอมแดงกับกระเทียมศรีสะเกษนั้นได้ขึ้นทะเบียน GI แล้วก็ถือว่านี่แหละค่ะ เป็นโอกาสที่ดีโอกาสหนึ่งที่เราจะทำให้ประเทศของเรานะคะ มีการผลักดันสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีคุณภาพเนี่ยแหละค่ะ ไปสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอนนี้ เรื่องราวของมะพร้าวของเราจริงๆแล้วมะพร้าวน้ำหอมของเราก็ได้รับการจดทะเบียน GI ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงจะต้องมีกระแสกันต่อไป กระแสพวกนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งสำหรับคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านนั่นก็คือเรื่องราวของการใช้โซเชียลนะคะ ในการเป็นผู้รับข่าวก็ดี ในการเป็นผู้ส่งสารก็ดี อย่าลืมนะคะว่าเรื่องราวของกฎหมายค่ะ เช่นกฎหมายพรบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เป็นสิ่งที่เดินหน้าทำงานแล้วก็เร็วมาก ในการที่จะมีตัวอังกอร์นะคะ ชี้วัด แล้วก็สอดส่องดูว่าท่านนำเสนอเรื่องราวอะไรที่เป็นเท็จ เรื่องราวอะไรที่ทำให้เกิดผลกระทบในเชิงความเสียหายต่อบุคคล ต่อองค์กร หรือแม้กระทั่งของตัวท่านเองก็ดี ตอนนี้การใช้สื่อ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ อย่างเช่นพวกเรากำลังทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนนะคะ เราจะมีตัวแปรตัวการคัดกรองที่เรียกว่ากบว. แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ในภาพที่เกิดขึ้นก็คือทุกคนสามารถจะเป็นสื่อในการนำเสนอช่องทาง เป็นนักข่าวที่เรียกว่าเป็นนักข่าวคีย์บอร์ดกันเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ เป็นตัวที่ทำให้เรายังคงต้องมีสติในการนำเสนอข่าวก็ดี มากยิ่งขึ้นกว่าในส่วนของจรรยาบรรณด้วยนะคะ ที่สื่อมวลชนทุกท่านนั้นมักจะได้มีการเรียนมา มีการจัดเรื่องราวของกฎระเบียบในการใช้ชีวิต แต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือทุกคนสามารถที่จะเปิดเผยเรื่องราวเป็นนักข่าวเอง เป็นผู้นำสื่อสารเอง เพราะฉะนั้นการนำเสนอเรื่องราวใดๆก็แล้วแต่ต้องพึงระวังถึงเรื่องราวของกฎหมายพรบนะคะ การใช้คอมพิวเตอร์ด้วย และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเป็นผู้รับสารค่ะ อย่าแตกตื่น อย่าตกใจในส่วนที่ท่านเห็นข้อมูลข่าวสารอะไรที่ผิดแผกไปจากปกติ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งตอนนี้นะคะ เรื่องโควิด-19 เป็นสิ่งที่สำคัญที่เรากำลังรอคอยเรื่องราวของวัคซีนนะคะ กรุณาอย่าตื่นเต้นกับข้อมูลของตัวข่าวสารที่ส่งมาว่าได้ค้นพบวัคซีนตัวนี้แล้ว มีการประกาศใช้แล้ว มีการขายแล้ว จริงๆเราต้องสืบค้นอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกค่ะ กำลังอยู่ในกระบวนการขั้นตอนที่กำลังจัดหา แล้วก็หาตัวที่ดีที่ใช้งานได้ดีแล้วเหมาะสมกับคนทั้งโลกนะคะ ส่วนที่เป็นหน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือการเสพสื่อที่ถูกต้อง การนำเสนอข่าวที่เป็นทางที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่ากาดตกค่ะ ยังคงจะต้องใส่หน้ากากในการที่เข้าสู่พื้นที่สาธารณะหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วก็กรุณาล้างมือบ่อยๆ ทำให้เป็นนิสัยนะคะ ใช้เจลแอลกอฮอล์พกกันบ่อยๆ และท้ายที่สุดก็คือคำนึงถึงระยะห่างที่เรียกว่า social distancing ยังคงสำคัญค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราอยากจะฝากไว้ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากจบรายการนี้ค่ะ จะมีการถ่ายทอดสดถึงเรื่องราวของสถานการณ์โควิด-19 ซึ่งก็ภาวนานะคะว่าในประเทศตอนนี้น่าชื่นใจมากค่ะ ต่อเนื่องมาหลายวันเลย เราไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศ แล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นก็ไม่มี แต่ว่าขณะเดียวกันท่านที่ติดเชื้อจากการที่เข้ามาจากต่างประเทศก็สามารถที่จะให้อยู่ในพื้นที่ที่กักกันได้นะคะ แล้วก็เหมาะสมได้ เพราะฉะนั้นเรายังคงต้องไม่ประมาทและเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปค่ะ วันนี้เวลาของรายการเปิดบ้านการเกษตรก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ช่วงเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้ดิฉันธัญวรรณ ศรีวาจนะ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเปิดบ้านการเกษตร ทางเครือข่ายสถานีวิทยุมก.ทั้ง 4 ภูมิภาค ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกา 5 นาทีถึง 11 นาฬิกา 55 นาทีแนะนำติดชมรายการได้ที่สถานีวิทยุมก.ตู้ปน 1065 ปนฟ.เกษตรศาสตร์จตุจักรกรุงเทพ 10903